กูถามมึงเป็นใคร กู
โอ้
เป็นเจ้าของที่ที่นี่
ผมจำได้แล้วผมจำได้แล้ว ผมจำได้แล้วทุกคน ท่านนี่เอง
มึงเคยมาใช่ไหม มีอะไรอีก มึงยังมาที่นี่ฮะ
สวัสดีครับท่าน ท่านครับท่านจำผมได้ไหมครับ
จำมึงได้ มึงเคยมาครั้งหนึ่งแล้ว
ใช่ครับตอนนั้นผมมากับเพื่อนแฝดครับ
อืม แล้ววันนี้มึงมีอะไรอีก
ผมอยากจะรบกวนท่านนะครับผมมาตามหาท่านนี่แหละครับ ท่านพอจะทราบเรื่องเกี่ยวกับหญิงเพชรบ้างหรือเปล่าหรือว่าได้ผ่านมาทางนี้บ้างหรือเปล่าครับ
มึงตั้งใจมากๆในการตามหาหญิงคนนี้ และกูก็รู้ ว่ามึงจริงจังกับเขา อืม แต่กูขอไปก่อน
เฮ้ย my god